ราช ลุย แฮทเป็นหัวหน้าของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เพื่อปราบปรามพวกค้ายาเสพติดแต่ไปเจอเพื่อนร่วมงานหักหลัง นั่นก็คือ กุมพี นาดล กนินเลยต้องตามไปที่อำเภอทางปืน ในเหตุการณ์นั้นทำให้ นันนรินทร์ ณัชชา บุญปองสูญเสียแม่ของตัวเอง และได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองกับพ่อและพี่สาวอย่าง ริสา สรัญญา ชุนหสาและเปียกพร เดอโบอดน้องชายที่แม่นันนรินทร์รับเลี้ยงมา แต่ก็ไม่วายมี อัคนี ทิรอ ชุติกุลคอยมาป่วน ตามก่อกวนอยู่ตลอดเวลา และหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอกราชอาสาขอรับภารกิจที่จะเข้าไปปราบปรามอิทธิพลชั่วในอำเภอทางปืนด้วยตัวเอง รวมถึงเผด็จพี่ชายแท้ๆ เองก็อยากให้เอกราชกลับมาช่วยที่อำเภอนี้ด้วยเหมือนกัน เอกราชขอให้เผด็จเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเพื่อที่จะให้ตัวเองทำการปราบปรามอิทธิพลชั่วได้สะดวกมากขึ้น หลังจากที่เอกราชไม่ได้กลับมาที่อำเภอทางปืนนานเพราะในอดีตเอกราชเคยถูกใส่ร้ายว่าได้ล่วงเกินนันนรินทร์จนทำให้ธงชัย เวนชอฟอนโคเนอร์พ่อของเขาไม่พอใจอย่างมากและไล่เอกราชออกจากบ้าน นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทุกคนมองว่าเอกราชเป็นคนเสเพไม่เอาไหน แต่ในภารกิจครั้งนี้ก็มี กล้า สันติราช ปุณนกเกียรติเพื่อนสนิทของเอกราชสมัยเด็กได้มาปฏิบัติภารกิจนี้เช่นกัน ทั้งสองคนได้ร่วมมือกันหาวิธีที่จะปราบปรามอิทธิพลชั่วในอำเภอนี้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด กล้าได้เจอกับ อาซิล พัชยา เพียรเสมอสาวแก่นอกประจำอำเภอที่เป็นลูกของเถ้าแก่เซ้ง วอนทนพจน์ ตันติวิริยางกูลกล้ารู้สึกชอบอาซิลเลยตามมาหาบ่อยๆ จนวันหนึ่งเถ้าแก่เซ้งถูกฆ่าเลยทำให้อาซิลร่วมมือกับกล้าเพราะอยากรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อของเธอ ด้านริสาได้ลงสมัครเป็นนักการเมืองท้องถิ่นทำให้เป็นที่นับหน้าถือตาของคนที่นั่นเป็นอย่างมาก เธอเป็นคนที่ภายนอกดูสดใสแต่ภายในกลับมีแผนการมากมาย นันนรินทร์ถูกบังคับให้แต่งงานกับเผด็จ เอกราชรับรู้เรื่องนี้แต่ก็ยอมเพราะเข้าใจผิดคิดว่านันนรินทร์กับเผด็จรักกันจริงๆ สารวัตรไกร พีรวัจส ปุณณวัฒน์เป็นตำรวจน้ำดีของอำเภอทางปืน กำแหง ธนงศักดิ์ สุภการเป็นคนที่อยากครองอำนาจใหญ่สุดของอำเภอนี้จึงให้อัคนีลูกชายคนเดียวของตนไปทำให้ นิยม ธนายง วงตระกูลยอมขายแพปลาให้ตนให้ได้ เพราะถ้าได้ที่แพปลาตรงนั้นจะทำให้กำแหงมีอำนาจในการทำธุรกิจกับคนมีอิทธิพลมากขึ้น และกำแหงก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเงาเพลิงชักใยอยู่เบื้องหลัง แต่ทุกคนหารู้ไม่ว่าเงาเพลิงตัวจริงนั้นอยู่ไม่ไกลตัวพวกเขาเลย ติดตามชมละคร ขวางทางปืน